เป็นในเขาเรียกว่า รถไอ เสือภูเขาว่างั้น
ซื้อเสือภูเขายี่ห้อตาเพชรนะครับ
เจ้าเสือ
แปดหมื่นเก้า ใช้เหล็กอะไรครับป๋า
เหล็กนี่มันก็มีเหล็กอะไรนะหน้าสามหน้าสี่
หน้าสามนะครับมีโชคหน้า
รางเออ
นะครับ
รางรางละสามหนังสามสามสี่
เออหน้าสามมีโชคหน้าคู่นะครับ
สวยสวยมันสวย
สวยพวงมาลัยแปดหมื่นเก้าพัน
สำหรับ
บาท
สำหรับขึ้นเขาลงเขา
สำหรับขึ้นเขาลงเขายางหน้าขอบ สิบสาม นะครับ ข้างในเป็น เอ่อหน้าสี่นะครับยางหลังเป็นขอบ
สิบห้าเหรอ
สิบหก
สิบหก
เจ็ดจุดห้า สิบหก
สิบห้าสิบห้า
นะครับผม เจ็ดจุดห้า สิบหก เพาหลังเป็นเพลา บางคล้า
เอาบางค้าสี่เกียร์
สี่เกียร์
เขารับประกันหกเดือนนะ
รับประกันหกเดือนด้วยนะครับแล้วก็มีเพลาใหญ่นะครับมีข้อต่อเพลาใหญ่ให้ด้วยนะครับ
ต่อ
นี่ตัวนี้มีชุดต่อนะครับ มีชุดต่อ ชุดต่อออกมาได้นะครับ
หน้าหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับบรรทุกได้เป็นตันนะครับป๋าใช่ไหมครับ
ได้ อันนี้สวย
บรรทุกได้ บรรทุกได้เป็นตันเลย
ลุยลุยโคลน
ลุยโคลนนะครับพี่น้อง คือขึ้นเขาได้อย่างสบาย
เออขึ้นเขาลงเขา
ขึ้นเขาลงเขาได้สบาย
เบรกนี้แตะไม่ได้
เบรกแตะไม่ได้เลย นะครับนี่ครับผมเกียร์ เข้าตรงนี้นะครับ
เออเข้าตรงนี้นี่เกียร์ตัวเนี้ย
เออเกียร์
ไอไอไออันนี้มันก็เหมือนเหมือนเขาแบบว่าแทนพวงมาลัย
แทนพวงมาลัยเออ
คล้ายๆว่าเราต้องเหยียบการ
เหยียบช่วย
เลี้ยวเลี้ยวขาเลี้ยวซ้าย
เออเหยียบ
เหยียบดึง
ดึง ดึงดึงเข้ามา
เออดึง
ดึงเข้ามาตรงนี้ก็คือเลี้ยวซ้าย
เออเออ อะไรเนี่ย แคบๆนะครับแคบ
เออตรงนี้มันก็คือจะจับ
แคบแคบ
จะจับถ้าดึงไว้เนี่ยล้อล้อข้างนี้จะถูกจับไว้
เออเออเออมันจะแคบ
มันก็จะเหมือนกับเราขยับขยับขยับไป
มันจะเออถ้าถ้าพวงมาลัยเลี้ยวกว้าง
อืม
มันก็
อืม
ซ้ายขวา
โอ้ปกติมันจะเป็นเบรกเนาะมันจะเป็นเบรกเหยียบเหยียบเบรกล็อกอ่ะเหมือนรถแทรกเตอร์เนาะ
เออเป็นเบรก เออเหยียบ เออเหยียบล็อกเออเออดึงปั๊บมันจะเลี้ยวเอา
อ๋อ
แคบๆเลยวงแคบ
เยี่ยมเยี่ยม
นะ อันนี้ดีวงกว้าง
พวงมาลัยก็เบาๆเลยครับพวงมาลัยรถยนต์เบาๆครับพี่น้องเบาๆหักเลี้ยวได้อย่างสบายใจ
เบาเบา เบาเบา
อันนี้เป็น ตัวคันโยก
เออตัวตัวตัววิ่ง
ตัววิ่งตัววิ่งพอใส่ปุ๊บก็จะเตะเข้าไปที่สายพาน
เบรกเบรกก็ใช่
เบรกก็ใช่
เออเออถ้าถ้าเราเอาขึ้นมันจะวิ่งนะเออเอาขึ้นนะ
อืม วิ่งเลย โอ้
ถ้าเอาลงมันจะเบรก
โอ้นะครับ
ตัวเนี้ย มันจะวิ่งก็เบรกเขาบอกแล้วนะ
เยี่ยมยอด
แล้วแล้วถ้าเราจะวิ่งนะ เราก็ดึงมาเนี้ยมาสุด สายพานมันจะเตะขึ้น
อ๋อสายพานตัวนี้จะเตะขึ้น
จะเตะเออเออจะเตะขึ้น มันก็จะวิ่ง
เออ วิ่งไปเลย
อ่าวิ่ง
มันจะวิ่งไป
เออวิ่งไป
เออตัวนี้คือกดปุ๊บ
เออเกิด
ตัวนี้มันก็จะ
มันจะหยุดอันนี้อันนี้มันหยุดนะ
หยุด เออเบรก
เบรก
นี่เห็นไหม
นี่การ
เออเนี่ยขึ้นกด
วิ่ง
กดลงก็คือวิ่ง
อืม
ก็คือปล่อยใช่ไหม
ปล่อยไปเออเออ
เบรกเออ
แต่นี้เออแต่นี้มันจะวิ่งเลยนะดึงขึ้นมาวิ่ง
วิ่งเออดึงดึงดึงก็คือวิ่งกดก็คือเบรก
มานี่ก็หยุด อืม
เออเดินไปข้างหน้าคือเบรก
อันนี้เบรกมือ
เออเบรกมือมีเบรกมือให้ด้วย โอ้ว้าวเยี่ยมยอดครับขอบคุณมากครับป๋า